ที่พื้น ตรงตำแหน่งที่เราวางเท้าเนี่ยมีกระดาษอยู่
ค่ะ
ครูแนะนำว่าให้เอากระดาษออก
ค่ะ
เพราะถ้ามีกระดาษอยู่ที่พื้นเนี่ย เวลาเราวางเท้าที่แป้นนะ ไม่ว่าจะแป้นเบรกหรือแป้นคันเร่งเนี่ย กระดาษที่เราวางอยู่เนี่ย มันจะทำให้เท้าเราลื่น กระดาษนี้น่าจะได้มาจากที่เราล้างรถใช่ไหม
ไม่หลานเอามาใส่ตอนก็เคยลื่นด้วย
ใช่
เคยลื่นด้วยก็เลยไม่รู้ว่ามันลื่นเพราะสาเหตุอะไร
เอาละเท้าขวาวางไว้ที่ตำแหน่งแป้นเบรกคือแป้นใหญ่ๆนี่ถูกต้องนะครับถ้าเป็นคนที่มีรูปร่างเล็กนะรองเท้านี่ก็จะเล็กด้วยเพราะฉะนั้นเท้าที่เราวางอยู่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องวางตรงกลางของตำแหน่งของแป้นเบรก เราจะวางไว้ที่ด้านขวาของตำแหน่งของแป้นเบรกก็ได้นะให้ตวัดนะคือเราจะไม่ยกน้องชมพู่ลองยกทั้งเท้ายกทั้งเท้าเลยไม่ใช่ครับเอาเท้าวางที่แป้นเบรกยกทั้งเท้าขึ้นมาลอยๆแล้วไปที่เบรกถูกต้อง แล้วยกกลับ อย่างนี้ครูไม่แนะนำเพราะจะทำให้น้ำหนักลงไปที่คันเร่ง และน้ำหนักจะลงไปที่เบรกเยอะเพราะถ้าเรายก ทั้งเท้าน้ำหนักลงไปที่แป้นคันเร่งเยอะเราจะควบคุมความเร็วยาก
อืม
รถจะพุ่งเลย
ค่ะ
แล้วยกทั้งเท้ามาที่เบรกนะครับไหนยกทั้งเท้าไปที่คันเร่ง เนี่ยเวลาเรากดคันเร่งนะจะควบคุมความเร็วนี่ยาก
อืม
รถอาจจะพุ่งเพราะน้ำหนักจะลงไปเยอะยกทั้งเท้ามาที่เบรก เพราะถ้าเรายกทั้งเท้ามาที่เบรกการกดเบรกก็อาจจะทำให้เรากดปุ๊บแล้วหยุดทันทีเพราะน้ำหนักจะลงไปเยอะ
ค่ะ
ส้นเท้าต้องอยู่ที่พื้นตวัดแต่ปลายเท้าไปที่คันเร่งถูกต้องอันนี้คือคันเร่งนะอันนี้คือตวัดเบรกอันไหนคันเร่ง อันไหนเบรกนี่คือวิธีการที่ถูกต้อง นะครับถ้าเท้าเราสูงเกินไปเอาเลื่อนเท้าขึ้นไปเยอะๆเลื่อนขึ้นไปเยอะเลื่อนไปอีก นี่เอาตวัดไปที่คันเร่ง ถ้าบางคนตวัดไปได้น้อย เท้าอาจจะโดนทั้งแป้นคันเร่งและแป้นเบรกก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเท้าเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปเยอะ ขอบรองเท้าด้านบนอยู่ที่ขอบแป้นถูกต้องเลยแค่นี้พอตวัดไปที่แป้นคันเร่งถูกอันไหนเบรก ถูกและเราก็จะไม่เมื่อยด้วยเพราะการยกทั้งเท้าไปมาจะทำให้เราเมื่อย เนาะและอีกนิดนึงน้องชมพู่เอาเราวางเท้ากับพื้น น้องชมพู่จะเห็นว่าแป้นคันเร่งเนี่ย จะอยู่ด้านขวาแป้นจะเล็กกว่า
ค่ะ
และเป็นแป้นที่อยู่ด้านล่าง
ค่ะ
ส่วนแป้นเบรกจะอยู่ทางด้านซ้ายจะเป็นแป้นใหญ่
ค่ะ
บางคนสงสัยครูทำไมแป้นเบรกใหญ่กว่าแป้นคันเร่ง
ค่ะ
เพราะถ้ามีอะไรฉุกเฉิน โอกาสที่เราจะเหยียบแล้วโดนแป้นเบรกเนี่ยจะมีมากกว่าเพราะแป้นเบรกอยู่สูงกว่าและเป็นแป้นใหญ่
อ๋อ
ถ้ามีอะไรปุ๊บเราเผลอตกใจเหยียบเบรกดีกว่าเหยียบคันเร่งไหม
ดีกว่าค่ะ
ถูกต้องโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวครูจะให้น้องชมพู่สตาร์ทรถนะโอเคก็ ปุ่มนะครับเหยียบเบรกก่อนเนาะ ถ้าไม่เหยียบเบรกก่อนเคยไหมเอาเราไม่เหยียบเบรก
เคยไม่เหยียบมันไม่ติดค่ะ
ถูกต้องถ้าไม่เหยียบเบรกจะสตาร์ทไม่ติดโอเคครับเหยียบเบรกลงไป แล้วก็กดตำแหน่งปุ๊บกดเลยปุ๊บ โอเค ก็ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดแอร์เนาะ
ค่ะ
กดเลยครับปุ๊บ